สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ ตลาดไม่ได้ให้รางวัลกับคนขยันนะครับ แต่ มันจะเอาทุกอย่างจากคนที่ประมาทนะครับ ผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากนะ ตลาดจะไม่ได้ให้รางวัลกับคนขยัน แต่ถ้าคุณประมาทนะ มันจะเอาทุกอย่างจากคุณเลยครับ ไอเดียนี้ไม่อยากเป็นทวีตนะฮะ ปู่ปีเตอร์แบรนด์นะฮะได้รีทวีตจาก Discretionary Trading นะครับ เขาบอกว่า คุณอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงนะในการเฝ้าหน้าจอนะครับ วิเคราะห์กราฟ อ่านข่าว ตั้งใจเต็มที่ แต่ตลาดนั้น ไม่เคยสนใจนะว่าคุณจะพยายามแค่ไหนนะครับ ตลาดไม่ได้ให้คุณค่ากับความพยายามคุณเลยฮะ แต่นะฮะ มันจะพยายามล่าอีโก้ ที่ซ่อนอยู่ในใจคุณครับ มันรู้ว่าคุณอยากชนะ มันรู้ว่าคุณอยากจะพิสูจน์ตัวเอง และมันจะรออยู่เงียบครับ เพื่อที่จะทดสอบความอดทนของคุณ ในวันที่คุณคิดว่าตัวเองมีวินัยพอแล้ว โหผมว่า เขาทำให้ดีนะ ทำให้ดีจนกระทั่งปู่ปีเตอร์แบรนด์เนี่ย ต้องมารีทวีตนะครับ ว่าเออประเด็นนี้มัน มันใช่จริงว่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยนะว่า แม้เราจะพยายามมากแค่ไหนนะ อ่านหนังสือเยอะมากแค่ไหน ทำคอนเทนต์มากแค่ไหนนะฮะ ค้นคว้ามากแค่ไหนก็ตามนะครับ ตลาดไม่แคร์นะ ทำดีก็เสมอตัวนะพูดง่ายๆนะ แต่พอทำชั่วขึ้นมานะ โอ้โห มันซัดสมอบเลยฮะ นี่คือเรื่องจริงฮะนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าประเด็นเนี่ย อยากชวนท่านเอาไปเตือนตัวเองนะว่า อย่าประมาทกับตลาดครับ อย่าประมาทกับตลาดเด็ดขาด เพราะว่า ทำดีเสมอตัวครับ มันก็ตามนะที่คุณหลุดวินัยนะ มันก็ตามที่คุณทำตามอารมณ์นะ มันก็ตามที่คุณเอาในใจตัวเองนะ โดนฮะ ผมเองนะ โดนบ่อยมากครับ กับ การที่ ซื้อแบบเอาแต่ใจตัวเองนะ รอไม่ได้ เอ้ย อยากได้ราคานี่ว่า ไม่ ไม่รอแล้ว อ้าว สักพัก ไอ้ตอนนี้เรา ไม่ ไม่ถึงรออยากจะได้ทันทีอ่ะ มันจะเป็นราคาที่พีคสุดจริงๆอ่ะ จากนั้นก็ลง ลง ลง อ้าว หายขาดทุน ต้องอยู่กับหุ้นขาดทุน ไปพักใหญ่เลยครับ กว่าที่มันจะกลับมาได้นะ นี่เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอนะ ดังนั้นเนี่ย การรอคอยสำคัญมากนะ อดทนนะนะ บางทีอ่ะ การต่อราคาก็จำเป็นนะ โดยเฉพาะคุณซื้อแบบ buy on dip นะฮะ buy on dip คือซื้อตอนที่ราคามัน มันย่อลงมาเส้นค่าเฉลี่ยที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันใช่เว้ย ตรงเนี้ยมัน มันน่าจะเด้งนะ แล้วคุณรอกลับตัวนะ ถ้าคุณ ไม่รอให้ดีนะบางทีอ่ะ มันจะเป็นราคาแต่มันเด้งมันลงต่อครับซึ่งเป็นจังหวะที่ ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ อาจจะติดดอยเลยนะ แต่ทีนี้ไม่หมายว่าเอ้ยผมจะติดดอย สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ ไอ้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น่ะมันมัน มันเป็นสิ่งที่หงุดหงิดเหมือนกันถ้ามันถ้ามันไม่ยอมไปไหนเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอคือว่า บางทีอ่ะ บ่อยครั้งเลยกัน การที่เรา ไม่อดทนรอได้จังหวะดีๆนะ บางทีก็จะเป็นการทำให้เรานั้น หงุดหงิด แล้วก็ได้ทุนที่เสียเปรียบโดยไม่รู้ตัวนะครับ ตลาดเนี่ย เป็นกระจกนะครับไม่ใช่บันไดนะ มันไม่ช่วยคุณไต่ขึ้นสู่ความสำเร็จนะครับแต่ มันสะท้อนให้คุณเห็นว่า คุณคือใครจริงๆภายใต้แรงกดดัน มันจะเปิดโปง ทุกแผนการที่คุณหลอกตัวเองว่ามั่นคง มันไม่ให้อภัย มันไม่ลืมมันไม่แคร์ครับไม่เคยแคร์แรงบันดาลใจคุณเลยโอ้โหชัดเจนมากครับ มีคำนึงที่ผมเคยเจอบ่อยมากผมเคยเคยทวีตเคยแชร์แล้วว่า ตลาดไม่สนใจความฝันคุณอ่ะ มันไม่สนใจว่าคุณต้องการเงินทันที ไม่สนใจว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนอ่ะมันไม่สนใจว่าคุณแบบ ทำบุญมามากแค่ไหนไม่สนใจว่าคุณดูแลบิดามารดาคุณหรือไม่ไม่สนใจครับ เรื่องบุญเรื่องกรรมไม่สนใจครับนะฮะเรื่องบุญให้เรื่องบุญนะบางคนหนูหลายคนเนี่ย ทำบุญมา ทำบุญวัดดังมาเนี่ยต้องเทรดได้เงินแน่นอนแล้วก็เทรดถ้าคุณมั่วถ้าคุณแบบ เทรดใช้อารมณ์เทรดแบบ ประมาทนะ โดนทันทีครับตลาดไม่แคร์ครับจะว่าไปในชีวิตจริงก็เหมือนกันนะ ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน ผมเจอด้วยจริงผมที่ผมรู้สึกว่าโอ้ ตอนนั้นแหละ พ่อผมไม่สบายเว้ย แล้วผมก็พาเข้าโรงพยาบาล admit เลย admit ไอ ซี ยู เลยนะ แล้วผมก็ต้องเดินทางไปเพื่อที่จะ ไปเอาเสื้อผ้ามาเฝ้านะ คุณคิดว่าคนที่ทำแบบเนี้ยบุญเยอะไหมดูแลพ่อแม่ บุญเยอะใช่ไหมคุณมองแต่ว่าใช่ไหมครับผมขับรถแล้ว มอไซค์ปาดหน้าชนมอไซค์เลย ทีเนี้ย เรื่องราวก็ ขึ้นโรงพัก ลูกเข้ามาครับ ลูกเข้ามาเคลียร์ให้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 กับผู้ให้ให้แม่เขานะ เถียงยันเลยว่าผมผมผิดเขาถูกวิธีเดียวว่าเนี่ย ผมเจอความยังโอ้ฮะเอ้ยบุญไม่มีผลเลยว่ะ คนอื่นไม่สนใจว่าคุณทำทำดีแค่ไหนครับ แต่ถ้ามันขัดผลประโยชน์เขา เขาก็พร้อมที่จะเล่นงานเราเขาพร้อมที่จะแก้ต่างแล้วก็โยนความผิดให้เรา การเทรดและการใช้ชีวิตเหมือนกันฮะ ไม่แคร์ครับ มันไม่แคร์หรอกว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนคุณทำอะไรดีมาแค่ไหนไม่แคร์ครับ ไม่แคร์แรงบันดาลใจคุณครับ ดังนั้นเนี่ย ยอมรับความจริงซะว่าการเทรดนั้น คุณต้องไม่ประมาท การเทรดนั้นคุณยังเป็นจะต้อง รัดกุมเสมอแล้วก็ระแวดระวังเสมอครับ การเทรดไม่ใช่เรื่องแรงฮึดครับแต่มันคือความนิ่งครับ นิ่งจากภายในครับ มันคือศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย ในวันที่ตลาดตะโกนใส่คุณว่าต้องทำอะไรสักอย่างละ มันคือเกมของความแม่นทางอารมณ์ครับไม่ใช่เกมของความเร่าร้อนและแรงจูงใจ ถ้าคุณเข้ามาเทรดนะครับเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างนะ คุณแพ้ตั้งแต่วันนั้นเลยฮะ ย้ำนะว่าถ้าคุณเข้ามาเทรดเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างนะ คุณแพ้ตั้งแต่เริ่มนะครับ อย่าเทรดเพื่อชื่อเสียงครับอย่าเทรดเพื่อใครมองว่าคุณเก่ง อย่าเทรดเพื่อจะบอกว่าคุณเอาชนะตลาดได้และ อย่าให้ตลาดเก็งกำไรนั้น แก้ปัญหาทางการเงินคุณครับ ตลาดไม่สนฮะ ตลาดไม่สนฮะตลาดไม่สนใจแรงบันดาลใจคุณครับ ตลาดไม่แคร์ว่าคุณทำบุญมามากแค่ไหน ตลาดไม่แคร์ว่าคุณร้อนเงินแค่ไหนไม่สนใจไม่แคร์ครับ ดังนั้น จงอย่าประมาทกับตลาดเก็งกำไรครับ แต่จงเทรดเพื่ออยู่รอดครับ เทรดเพื่อพัฒนาครับ และเทรด บนพื้นฐานของความได้เปรียบเท่านั้น เทรดบนพื้นฐานความได้เปรียบเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ช่วยคุณรอดและทำเงินได้ครับ อย่าเทรดตามอารมณ์ อย่าเทรดตามความคาดหวัง อย่าเทรดเพื่อพิสูจน์กับใครก็ตามครับสิ่งนั้น ตลาดจ้องเล่นงานนะครับดังนั้น คุณยังไม่ต้องรอครับ รอจนกระทั่งขอบเขตความได้เปรียบนั้นมันเผยตัวครับ แล้วเข้าครับ นั่นแหละครับ ตลาดจะให้รางวัลกับคนที่ เข้าไปในขอบเขตของความได้เปรียบเสมอครับ ดังนั้นครับ อย่าพยายามพิสูจน์ตัวเองกับตลาดหุ้นครับ มันไม่แคร์ครับ มันไม่แคร์ แต่มัน พร้อมที่จะเล่นงานคุณทันทีถ้าคุณประมาทครับ ตลาดไม่ให้รางวัลกับคนที่ดังที่สุดนะครับ แต่ มันให้รางวัลกับคนที่นิ่งแล้วก็ รอจังหวะได้เปรียบแล้วก็ลงมือทำครับ ดังนั้นเริ่มต้นนะครับ อย่าเร่งรีบรวยเร็วแต่เริ่มต้นที่ เอาตัวรอดให้ได้ก่อน อย่าเสี่ยง ถ้าไม่เห็นขอบเขตความได้เปรียบครับ ต้องรอให้เป็นจริงนะ รอให้เป็น คนที่รอเป็นเท่านั้นที่จะได้เงินจากเกมนี้ครับ ใครก็ตามที่มาแบบโฉงฉางนะฮะ อยากพิสูจน์ตัวเอง อยากจะแก้ปัญหาส่วนตัวของตัวเองนะ ผมว่าตลาด จ้องทุบหัวแน่นอนครับเพราะคุณประมาทครับ คุณประมาทคุณรีบเร่งโดนเล่นงานแน่นอนครับ ก็เป็นข้อมูลไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ